นี่จะเป็นเส้นทางความรักของชาวลัคนาราศีธาตุดินค่ะ ได้แก่ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีกันย์ และชาวราศีมังกร เรามาดูกันนะคะ เส้นทางหัวใจของคุณนี้มันจะเป็นยังไง ความรักของคุณสำหรับคนโสด จะมีใครบางคนเข้ามาทำให้ใจของคุณเต้นแรงอีกครั้งหรือไม่ หรือคนมีคู่จะมีโอกาสได้ตกลงปรงใจสร้างครอบครัวหรือเปล่า ความสัมพันธ์ที่ยังคงคลุมเครือนี้จะมีโอกาสได้รับการพัฒนาหรือไม่ไพ่อยากเล่าหรือบอกกล่าวสิ่งใด เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดไพ่ล้วงใจกันค่ะ ขอต้อนรับพลังงานของชาวธาตุดินทุกท่านเข้าสู่คลิปของเราด้วยนะคะ ถ้าหากว่าคุณคิดว่าพลังงานนี้เป็นของคุณ energy นี้เป็นของคุณ และนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณได้มีโอกาสเปิดมาเจอคลิปนี้ นี่อาจจะเป็นพลังงานของคุณที่จะเกิดขึ้นจริงๆ ก็สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมาได้ค่ะ มาดูกันนะคะ ชาวลัคนาราศีธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คุณกำลังจะดึงดูด energy ใดๆเข้ามาบ้างค่ะ Queen of the Pentacles ได้พลังงานของเก้าดาบ ได้ energy พลังงานของ The Hanged Man นะคะ และได้ energy ของ Five of Cups นะ แม่หมอรู้สึกว่าคนโสดนะคะ อาจจะยังไม่มีใครบางคนที่ถูกใจเข้ามา บางคนมันอาจจะเป็นช่วงโมเมนต์หรือแนวโน้มที่ตัวตนของคุณ อาจจะเป็นช่วงของการพักใจพักกายนะคะ หลังจากที่เราอาจจะทำงานมาอย่างหนักหรือยาวนานนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ย คุณอาจจะมีการจบความสัมพันธ์กับใครบางคน ซึ่งอาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังและเสียใจด้วยนะคะนะแม่หมอมองว่าคนโสดจะยังไม่มีใครบางคนใหม่ๆ เข้ามาทำให้คุณใจเต้น แต่มันจะเป็นช่วงที่ตัวตนของคุณจะได้ทบทวนเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่ผ่านมา ความรักในอดีตหรือสิ่งต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นนะคะ มันอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่เราจะได้พักอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็ทบทวนสำหรับหัวใจของคุณว่าจริงๆแล้วคุณอยากมีความรักแบบไหนหรือคุณต้องการอะไร และจะเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณจะมีความสุขนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของการเงินนะคะ บางคนอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณจะได้รับเงินหรือรับทรัพย์สินจากสิ่งที่คุณเคยพยายามทำมาหรือคุณทำงานหามาอย่างเหน็ดเหนื่อยนะคะ มองว่ามันจะเป็นช่วงระยะเวลาดีๆที่ตัวตนของคุณอาจจะใช้เงินนะในการดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมกระเป๋านะคะ อาหารรองทงรองเท้า หรือสิ่งต่างๆค่ะ แม่หมอมองว่ามันจะเป็นช่วงที่ตัวของคุณอาจจะให้ความสนใจเนาะเกี่ยวกับเรื่องราวของความสุขของตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือบางคนอาจจะยังคงมีความฝังใจเกี่ยวกับรักเก่าๆหรือสิ่งเก่าๆที่เคยพบเคยเจอในอดีตเนาะทีนี้เรามาดูกันนะคะ พลังงานอื่นๆจะมีอะไรอีกหรือไม่นะคะ พลังงานอื่นๆจะเป็นยังไงเนาะ ได้พลังงานของ Seven of the Pentacles นะคะ ได้ Energy พลังงานของสามถ้วยนะ คนที่ความรักไม่ชัดเจนมาดูกันเนาะ สามถ้วย Six of Swords Page of Swords นะคะ และ Seven of the Pentacles แม่หมอรู้สึกว่าคนที่อาจจะมีคนคุยหรือ เป็นพลังงานความรักที่ไม่ชัดเจน ในเดือนมกราคมนี้จะมีโอกาสที่คนคนนั้นอาจจะชวนคุณออกเดท ออกไปดื่ม ออกไปกิน ออกไปพบไปเจอไปพูดคุยนะคะ คุณลูกดวงทั้งสองคนอาจจะมีโอกาสที่จะได้แลกเปลี่ยนสิ่งของมีมูลค่าซึ่งกันและกัน คุณอาจจะซื้อเป็นเสื้อสักตัวให้เขา เขาอาจจะซื้อสร้อย สร้อยคอสักเส้นหนึ่งให้คุณอะไรประมาณเนี้ย แม่หมอรู้สึกได้ว่ามันเป็น energy พลังงานของความสุขกายสบายใจ ความรู้สึกดีๆที่มีให้แก่กันและกันนะคะ เป็นช่วงระยะเวลาที่คุณทั้งคู่จะได้เฉลิมฉลองไปด้วยกัน ร่วมกันกับมิตรภาพของคุณเพื่อนพี่น้องของคุณหรือคนรอบๆตัวประมาณนี้ ดังนั้นจากพลังงานที่เกิดขึ้นนะคะ จึงมองว่าเอ่อความรักที่คุณมีนะสำหรับคนที่สถานการณ์ยังไม่ชัดเจนจะเป็นช่วงระยะเวลาที่มีความสุข คุณจะได้เห็นถึงการ take action อะไรบางอย่างจากคนคนนี้นะคะ ว่าจริงๆแล้วเขามีการแบบจัดการหรือมี mindset ที่จะอยากพัฒนาความสัมพันธ์นี้ต่อไปยังไง ได้ energy ของ Six of Swords ด้วยนะคะ เป็นการพูดถึงว่าความสัมพันธ์นี้มันจะมีแนวโน้มในเรื่องราวของการขยับนะคะ มันมีความก้าวหน้าหรือคุณทั้งคู่อาจจะมีแนวโน้มได้ออกไปข้างนอกค่ะ อาจจะเป็นการที่ได้ล่องเรือเที่ยวด้วยกันนะคะ หรือมีการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล ไปชมธรรมชาติไปชมความสวยงาม หรือได้มีการออกเดินทางอะไรบางอย่างเพื่อกระชับให้ความสัมพันธ์นี้มีความสุขมากขึ้นค่ะ นี่ก็คือพลังงานของคนที่สถานการณ์ความรักยังไม่ชัดเจนนะ แม่หมอมองว่ามันเต็มไปด้วยบรรยากาศของความสุขความสนุกสนานนะคะ เพียงแต่ว่ายังสถานที่ที่คุณไปหรือในงานเลี้ยงงานสังสรรค์เนี่ยอาจจะเป็นพื้นที่ที่ตัวของคุณทั้งคู่อาจจะไม่ได้อยู่กันสองคนอย่างเดียว อาจจะมีเพื่อนอาจจะมีคนเยอะแยะที่ร่วมเฉลิมฉลองไปกับคุณนะคะ หรือเราอาจจะได้ไปกินคงกินข้าวร่วมกันกับกลุ่มเพื่อนของเขาครอบครัวของเขาเพื่อนฝูงของเขา แบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันค่ะ มาดูพลังงานของคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ชาวธาตุดินจะดูเป็นยังไงนะ มาดูกันนะคะ King of Swords นะคะ ได้พลังงานของ King of the Pentacles อุ๊ย แล้วก็ได้ Energy นะคะของไพ่ ห้าดาบ และได้พลังงานของ สิบ ไม้เท้า คนมีคู่ดูไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ สำหรับในเดือนมกราคมเนาะ มันอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่บางคู่เนี่ย คนรักของคุณหรือตัวของคุณเองด้วยซ้ำ อาจจะจริงจังเกี่ยวกับเรื่องงาน หรือมันมีปัญหาอะไรบางอย่างมารุมมาตุ้มเข้ามาให้คุณต้องจัดการและแก้ไข เป็นช่วงระยะเวลาที่คุณทั้งคู่ต้องตั้งสตินะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ เพราะว่ามันอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่มันเหมือนต่างฝ่ายต่างไม่มีเวลาให้กัน และต้องระวังการหงุดหงิดใส่กันด้วยนะคะ อย่างเช่นเราอาจจะมีความอารมณ์ร้อนเนาะ เราทำงานมาหนัก แล้วแฟนเราก็มาเจ้ากี้เจ้าการ หรือเรียกร้องอะไรบางอย่างมากๆ จนเราอาจจะรู้สึกว่ารำคาญ หรืออาจจะเป็นตัวตนของเขาเองนะคะ ที่อาจจะรู้สึกว่ารำคาญคุณอะไรอย่างเงี้ย ก็ว่าไปนะ แต่แม่หมอมองว่ามันเป็นพลังงานที่ เอาตรงๆแม่หมอมองว่าคุณ คุณจะแบบเหมือนทำงานยุ่งจนไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันและกัน ความสัมพันธ์อาจจะไม่ค่อยมีการขยับมากมายนัก แต่ว่าจะยังคงมั่นคงอยู่นะคะ ความรักก็คือยังรักกันดี เพียงแต่ว่าเวลาเจอกันอาจจะน้อย หรือไม่ก็ต่างฝ่ายต่างเหมือนวุ่นวายเกี่ยวกับงานหรือภารกิจที่ตัวเองทำมากๆเลยนะคะ ต้องระวังพูดอะไรบางอย่างออกไปไม่คิด ทำให้คนรักของคุณอาจจะรู้สึกแย่ หรือเอ่ออาจจะเกิดความรู้สึกที่แบบเหมือนไม่สบายกาย ไม่สบายใจที่อาจจะเกิดขึ้นหรือปะทะเข้ามาด้วยเนาะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะสำหรับคนรอรักเก่าค่ะ ถ้าคุณเป็นคนชาวธาตุดินนะ แล้วคุณรอความรักเก่าๆจะเป็นยังไงนะ รอการกลับมาของใครสักคนหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ The Hanged Man นะได้พลังงาน The Star สิบถ้วย สามเหรียญนะคะ จากพลังงานนี้นะคะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เคยตัดจบไปแล้ว เหมือนคุณกำลังรอการมาถึงของใครบางคน ซึ่งอาจจะเป็นการที่เขาคนนี้นิ่งเงียบหายไปเลยแบบงงๆนะคะ แบบที่คุณไม่รู้ตัวมาก่อนเนาะ เออ มันเหมือนแบบเป็นการนิ่งหรือเงียบไปเลยอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเหมือนคุณเฝ้ารอคนคนนี้ให้เขากลับมานะคะ แม้ว่าความรักมันอาจจะเลิกลาตัดจบไปแล้วเป็นไปไม่ได้หรือต่างฝ่ายต่างเงียบกันไป แต่หัวใจลึกๆของคุณร่ำร้องหรือภาวนาให้คนคนนี้กลับมา แม่หมอมองว่าในเดือนมกราคมอาจจะมีบางเหตุการณ์ ให้คุณกับเขาอาจจะมีการส่งข้อความกันก็ได้นะคะ Happy New Year Happy New ใจ อ่า มีอาจจะมีการพูดคุยนะ บางคนอาจจะเป็นการกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง หรือบางสิ่งบางอย่างที่ต้องรับผิดชอบร่วมกัน บางคู่อาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณทั้งคู่ อ่า อาจจะแบบเหมือนห่างกันไปหรือนิ่งเงียบกันไปเนาะ เรารอการติดต่อกลับมานะคะ คนคนนั้นอาจจะเคยเป็นคนที่คุณรักมากๆ เป็นคนในครอบครัว หรืออาจจะเคยเป็นสามีเก่าภรรยาเก่าแบบนี้ก็ได้นะ แม่หมอรู้สึกว่าความหวังของคุณจะมีแนวโน้มเป็นจริง มันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้คนที่คุณรอคอยเนี่ย มันมีโอกาสในการมาประจันหน้าหรือหันหน้า ในการกลับมาพูดคุยหรือสื่อสารอะไรบางอย่างมากขึ้น จะมีพลังงานของความสุขและมี energy พลังงานของความสบายใจอะไรบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นและเข้ามาค่ะ มองว่าคนในครอบครัวหรือบุคคลที่สามอาจจะช่วยคุณทั้งคู่เนี่ยได้มีโอกาสใกล้ชิดหรือกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของไพ่นางฟ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณเนี่ยเขาอยากสื่อสารอะไรกับความสัมพันธ์นี้บ้างนะคะ มาดูกันเนาะ ความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่นะของชาวธาตุดิน นางฟ้าประจำตัวอยากจะบอกอะไรเอ่ยนะคะ Release your ex นะ สิ่งที่คุณจะต้องมีก็คือการลบลืมเรื่องเก่าๆทิ้งมันไปนะคะในใจนะ อะไรบางอย่างที่คุณมองว่าคุณคิดแล้วมันก็ไม่ได้ก่อเกิดประโยชน์ให้กับตัวของคุณหรืออะไรบางอย่างที่มันคิดไปแล้วมันอาจจะเป็นพลังงานที่รู้สึกไม่ดี คุณอาจจะต้องมีการตัดขาดหรือตัดจบนะคะ อะไรบางอย่างสิ่งเหล่านั้นทิ้งไปนะ มันอาจจะเป็นเรื่องราวที่เราเคยงอนกันโกรธกันน้อยใจกัน หรืออาจจะเป็นการที่เราเคยขุดเรื่องแฟนเก่าขึ้นมาด่ากันอะไรแบบนี้ คุณลูกดวงต้องเรียนรู้ที่จะแบบปล่อยวางสำหรับในสิ่งเหล่านี้นะคะ ปล่อยเรื่องเก่าๆทิ้งไป ปล่อยให้มันจบๆไป อยู่กับปัจจุบันค่ะ Marriage นะคะ ความสัมพันธ์นี้จะมีความมั่นคงเกิดขึ้นไปอีกหนึ่งสเต็ปนะ บางคู่เนี่ยอาจจะเป็นแฟนกันอยู่ยังไม่มีการตกลงปรงใจหรือสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยในเดือนมกราคมนี้คุณอาจจะได้เห็นถึงพลังงานนะคะของความมั่นคงในบางอะไรบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้น ดังนั้นนะคะให้คุณเตรียมตัวสำหรับเรื่องนี้ด้วยบางคู่อาจจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของการสมรสและการแต่งงานหรือการใช้ชีวิตกันสองต่อสองจริงๆและใบสุดท้ายค่ะนะได้ไพ่ใบนี้นะคะไพ่กำลังบอกว่าคุณควรที่จะ นะคะ มีการเดินทางหรือใช้เวลาอยู่ร่วมกัน สอง ต่อ สอง ด้วยความโรแมนติกนะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้จะกระชับและดีขึ้น ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้มันเป็นของคุณ เป็น energy ของคุณ พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานดีๆไปได้นะคะ หรือสำหรับคุณลูกดวงท่านใดนะคะ อยากเจาะลึกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ หรือชีวิตของคุณจะเป็นยังไงใน หนึ่งถึงสาม เดือนข้างหน้านะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดในการดูดวงเพิ่มเติมมาได้เลย ขอรูปคนรักของคุณหนึ่งใบนะคะ รวมไปถึงคุณลูกดวงอยากให้เจาะลึกเรื่องใดเป็นพิเศษนะ แม่หมอจะแถมให้หนึ่งข้อนะคะ พิมพ์เข้ามาได้ เช่นหนูอยากเจาะลึกเรื่องงานค่ะ อยากเจาะลึกเรื่องความสัมพันธ์ จะมีโอกาสเป็นในการได้คบกันไหมคะ จะมีเซอร์ไพรส์อะไรไหม แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือสำหรับใครอยากจะเน้นเป็นแบบโทร แนะนำจองล่วงหน้าหนึ่งวันขึ้นไปนะ ยังไงเป็นกำลังใจให้ทุกความรัก